ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เราอยู่ในวันพฤหัสบดี สัปดาห์ที่ห้ามหาพรต ประการที่หนึ่งนั้นพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่า เจ้าจะเป็นบิดาของชนชาติจำนวนมาก และพระองค์ยังทำพันธสัญญาให้ดินแดนที่พระองค์ให้แก่เขา และบุญเปาโลบอกเราว่า มนุษย์ถูกเรียกมาให้เป็นบุตรหลาน และผู้รับมรดกของอับราฮัมทางความเชื่อ ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตอบชาวยิวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดปฏิบัติ ตามวาจาของเรา ผู้นั้นจะไม่พบความตายเลย พวกยิวรู้สึกเคืองเพราะคิดว่าพระองค์เป็นมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า และเมื่อพระองค์บอกว่าก่อนอับราฮัมเกิดเราก็เป็นอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตลอดนิรันดร พวกเขาไม่เชื่อจึงหยิบก้อนหินมาจะขว้างพระองค์ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีคนหนึ่งวิจารณ์เรื่องความเชื่อของคริสตชนว่าคริสตชนถูกหลอก ถูกสอนให้เชื่อว่ามีพระเจ้ามีสวรรค์มีนรก ก็เพื่อไม่ให้พวกเขาทำผิดไง สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้คือ พระเยซูเจ้าพระเป็นเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์และสอนเราให้เดินทางไปสวรรค์ต่างหาก ถ้าอยากจะรู้ความจริงขอให้เขาเข้าวัดคาทอลิก แล้วก็จะเห็นพระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนเพื่อไถ่บาปของเขาแต่ของเราทุกๆคน พี่น้องครับ ความเชื่อของเราเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ขอให้เราพยายามรักษาความเชื่อนี้สุดความสามารถของเรา เพราะเมื่อเราเดินถึงปลายทางของชีวิตแล้วเราก็จะได้รับชีวิตนิรันดร ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์